ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับลูกตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกตาลนะคะพาเพื่อนๆมาแต่งหน้านะคะสไตล์แบบ everyday look นั่นเองค่ะ ก็จะหน้าประมาณนี้นั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ โอเค ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นช่วงขั้นตอนสกินแคร์นะคะ เพราะว่ามันเกิดข้อผิดพลาดทำให้แบบไฟล์คลิปเกิดความเสียหายนะคะ ในส่วนขั้นตอนนี้ก็เลยต้องหลุดไปนั่นเอง ค่ะในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้เป็นรองพื้นโจวิน่ากันก่อนนั่นเองนะคะ โดยเราก็จะบีบออกมานะคะ แล้วก็ใช้เป็นไม้พายเนี่ยปาดลงไปที่หน้านั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวหน้าเรานะคะ ดูมีความแบบบางเบามากยิ่งขึ้น เหมาะกับการแต่งหน้าแบบ everyday look ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็จะทำการปาดไปเรื่อยๆตามในคลิปนั่นเองนะคะ มาก ต่างประเทศเขาแบบชอบใช้กันมากตอนเนี้ยฮิตมาก ฟองน้ำเราก็ใช้ของโจวิน่านั่นเองนะคะ คือเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าฟองน้ำคือแบบดีแบบดีแบบดีมาก แบบมันธรรมชาติมากแบบใครแบบที่แบบสายเกาอย่างเงี้ย คือแบบต้องลองวิธีนี้เลยคือดีมาก ต่อมาก็จะเป็นช่วงการเก็บรายละเอียดนะคะ เราก็จะทำการแต้มเนี่ยลงไปที่บริเวณรอยสิว แล้วก็ทำการ tap ๆๆนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้มีการเก็บรายละเอียดเนี่ยให้มันดีมากขึ้นนั่นเองอันนี้ก็คือ finish look หลังจากที่แบบทำการเก็บรอยในหน้านั่นเองนะคะหน้าก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลย โดยสีที่เราจะลงแก้มลงตาของเราวันนี้นะคะ จะเป็นตัวของ For You Two นั่นเองนะคะ นี่รุ่นนี้นั่นเองนะคะใช้นะคะเป็นเบอร์ 01 นั่นเองนะคะ เราก็จะทำการแต้มลงไปที่หน้าของเราเลยนะคะ
Pull back the curtains, and I've been standing on the sidelines.
ODBO นะคะ ซึ่งเป็น palette ที่ใช้บ่อยมากๆในการแต่งหน้านะคะเองดูดิ สภาพคือแบบเยินมาก เพราะว่าเราใช้จริงๆนะทุกคน อย่างแรกเลยเราจะใช้เป็นตัวสีนี้นั่นเองนะคะข้างล่างสีออกแดงๆหน่อยนิดนึงนะคะแดงๆอมส้มน้ำตาลน้ำตาลนั่นเองนะก็ทาลงไปที่ตานะคะ
Ever since the first time you opened up my world,
ก็ทานะคะ ในส่วนของข้างล่างเพิ่มนั่นเองนะ
I just can't seem to close my eyes and sleep.
เราก็จะมาตกแต่งตานะคะ โดยการเพิ่ม glitter ที่ตาลงไปค่ะ โดย palette เราก็จะใช้ palette เดิมเลยค่ะ โดยเราจะใช้สีแรกนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ แล้วก็ลงไปที่กลางตาของเรานะคะ แล้วก็ tap ๆลงไปเลย จากนั้นนะคะเราก็มีการเก็บรายละเอียดนะคะ โดยการจิ้มสีเดิมนะคะ สีที่3ของเรานะคะ เพิ่มเติมลงไปต่อมานะคะ เราจะใช้เป็นตัวอายไลเนอร์นะคะของ For You Two นั่นเองนะคะ สีน้ำตาลนะ โดยเราจะทาลงตรงที่หางตานะคะ มาแค่ครึ่งเดียวของลูกตาของเรานั่นเองนะ
My imagination.
ต่อไปนะคะเราก็จะทำการดัดขนตานะคะ เพื่อที่จะทำให้ขนตาเรางอนธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะปัดมาสคาร่านะคะ โดยใช้เป็นยี่ห้อ Maybelline นั่นเองนะคะขวดสีเหลืองนั่นเองนะเขาขึ้นชื่อกันอยู่แล้วเนาะว่ายี่ห้อนี้เนี่ยช่วยในส่วนของขนตาเด้งงอสวยและราคาก็เป็นมิตรต่อพวกเรามากๆ คือของเขาแบบดีจริงๆนะคะ เห็นไหมความแตกต่างของข้างที่แต่งเสร็จอะเดี๋ยวเราไปรอแบบอีกข้างหนึ่งให้มัน finish เนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะตาลก็ทำการแต่งในส่วนของตาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปเขียนคิ้วกันนั่นเอง ก็สำหรับในส่วนของดินสอเขียนคิ้วนะคะ ซึ่งตาลก็ แล้วว่ายี่ห้ออะไรนะคะ ซึ่งใช้มานานแล้วเหมือนกัน <laughs> นะคะ มันจะมีความหัวเนี่ยเป็นแบบทรงแบบสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเขียนแบบง่ายหน่อยสำหรับคนที่แบบชอบเขียนฝึกเขียนนะคะ เพราะว่ามันจะมีความแบบปาดปุ๊บใช่ไหมคะ แล้วเราก็ลงได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกัน ง่ายมากคือแบบแค่นี้เลย นี่นะคะ ปัดขึ้นไป ตึ๊ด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  แล้วคราวนี้นะคะ เราก็จะใช้อีกด้านหนึ่งเนี่ย เป็นตัวแปรงนะคะ ดูสิ ใช้แบบใช้ของจริงนะเนี่ย ดู ก็ใช้เป็นตัวเนี่ยปัดไป ค่ะ เดี๋ยวเราไปเติมคิ้วอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ อย่างนี้เลย โอเค เป็นไงคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ มงกุฎของหน้าของเราในส่วนของคิ้ว ค่ะ ทำเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปทำในส่วนของการเติมแก้มของเรานะ นี้นั่นเองนะคะ เป็นของไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแบบอย่างนี้เนาะ หรือเพื่อนๆนะคะ จะไปหาสีที่เป็นฟีลแบบ ชมพูตุ่นๆอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะ นี่ก็จะเป็นทรง feel ประมาณนี้นั่นเอง ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนของจมูกเนาะ เราจะมีการใช้เป็นตัว ODO เหมือนกันนะคะ ในส่วนของไฮไลท์หรือว่าในการแบบ shading ต่างๆนั่นเองนะ ขึ้นมานิดนึงเนาะ นี่ feel แบบธรรมชาติ จึ๊บ เรียบร้อยนะคะ ของการทำ contour ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการไฮไลท์ในจุดต่างๆ ให้มันมีความ pop up ขึ้นนั่นเองนะ ใช้เป็นนิ้วนะคะ ดังเรียบร้อยแล้ว ดังก็เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนของการ touch up หน้าของเรานะคะ เพื่อที่จะได้ทำการล็อก makeup หรือว่าทำการแบบเพิ่มในส่วนของความสว่างของหน้าขึ้นมานั่นเองนะ ส่วนแป้งนะคะ เราจะใช้เป็นส่วนของพอนั่นเอง กระปุกละประมาณ 20 บาทในเซเว่นนะ เราจะแบ่งไว้ในนี้นั่นเองนะ การ touch up นะคะ ในส่วนหน้าไป โอเคค่ะ หลังจากที่แบบเราใช้ในส่วนของแป้ง touch up เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูหน้าก็ได้แบบ feel แบบ matte ขึ้นธรรมชาติขึ้นในส่วนของการทาลิปนั่นเองนะคะ โดยลิปของเรานะคะ วันนี้จะสองสีนี้เลยติ๊ง โดยสีแรกนะคะ จะเป็นตัวของสี อ่ะตัวนี้นะคะเป็นของ for you two เหมือนนะคะ ก็จะเป็นสี 02 นั่นเองนะคะ สี Make Love เดี๋ยวเราจะลองให้ดู จะมีความแบบส้มๆนะ อันนี้จะเป็นสีแบบ สีเบจนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ สีที่เราจะใช้เป็นสีเบอร์ที่2นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ไม่แน่ใจว่าอ่านว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ตรงนี้เนาะนี่จะเป็นเบอร์ E415 นั่นเองนะคะ Cherry Pink Cherry Pink นี่ มันจะมีความ matte แบบ matte หน่อยนึงนะคะ เวลาเกี่ยวมาก็จะเป็น feel นี้ใช่ค่ะ เราก็อาจจะมีการใช้ตัวสเปรย์นี้นะคะนี่ เนาะเป็นของที่จีนนะคะ ของที่จีนเขานะคะ ซึ่งตาก็จะใช้ในการฉีดเข้าไปเลย ประมาณนี้เนาะ ก็แล้วนะคะ เราก็ทำการ เห็นไหม โกกับหน้าเท่ากันแหละนั่นเองนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะตายก็ทำการแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นไงบ้างเอ่ยชอบลุคนี้ไหมนะคะ ก็ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย